เพื่อ นะครับมันโค้งนิดๆเนี่ยนะเนี่ยดึงกดนะเนี่ยมันโค้งนะครับดังนั้นเนี่ย การตอนไม้เนี่ยก็คือการตอนโครงเนี่ยคือว่า ตอนไม้ที่โค้งในขณะนี้ให้ไปยิงแผงแล้วมันแผงมันตรงนะครับแต่การตอนโครงบานประตูโครงบานประตูเราจะใช้ไม้อัด15 มิลไม้อัด15 มิลที่เราเรียนเมื่อกี้เนี่ยมาซอยประมาณสัก6 เซน นะซอยขนาดประมาณนี้แล้วก็มาทำการตอนโครงบานประตูคือ ตอนทันทีโดยที่ไม่ต้องดูว่าไม้มันคดมันงอคือตอนไว้เพื่อต้องการตัดกำลังของไม้ปิดโค้งในอนาคต ถึงแม้ว่าบานตัวนี้มันจะตรงนะแต่เพียงว่าเราตัดกำลังมันไว้โดยการตอนสลับนะตอนอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็สลับอันนี้คือโครงบานประตูนะครับ การกินนะก็อาจจะเกินขึ้นประมาณ3/4ของไม้ก็ได้เวลาเราตอนนะแต่ถ้าเกิดว่าการตอนตัวถังตู้ตอนด้านเดียวเราเห็นแอนด้านไหน เราเห็นโค้งด้านไหนเราก็ตอนด้านนั้นนะครับโค้งหรือแอนก็ได้นะครับไม่มีผลแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราเลือกตอนด้านที่แอน รูของมันจะกว้างขึ้นแต่ถ้าเราเลือกตอนข้างที่โค้งรูจะชิดรูชิดแล้วมันดู น่าดูกว่ารูกว้าง ดังนั้นจึงเลือกตอนด้านที่เป็นด้านโค้งนะครับตอนเพื่อไม้ที่โค้งในขณะนี้ ยิงไม่อัดแล้วตรงนะครับดังนั้น ถ้าจะตอนสดก็คือเวลาเราตัดเสร็จเราก็เล็งเสร็จเราก็ตอนสดด้วยการกะนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่กะเราเอาใบเลื่อยลงใบเลื่อยลงเราก็เลื่อนได้ ใบเลื่อยลงเราก็เลื่อนตอนนะครับดังนั้นวิธีการตอนให้เลือกตอนเองมือใหม่เนี่ยผมควรจะให้เอาใบลงนะครับแต่ถ้าทำไปนานๆแล้วเนี่ยกูจะเสียเวลาก็ตอนสดเลยตอนแบบนี้ ตอนกินข้างล่างแล้วก็เอียงเบา ตอนแบบนี้ แบบนี้นะครับอย่างนี้อาจจะตอนสองอันกินล่างกะเอาแล้วก็ เบาลงอย่างนี้นะครับนี่คือการตอนสดนะครับ อันนี้โค้งเยอะ โค้งเยอะเองดูข้างในโค้ง โค้งอยู่ด้านไหนโค้ง เล็งเล็งตรงนี้เล็ง แล้วตอนเลยจับตรงนี้ จับระหว่างนี้อย่าใกล้ใบมากนะแล้วก็ ดึงไปอีกดึงไปอีกก่อนที่อีกนะแล้วก็เอียง อย่างนี้นะระวังนิ้วนะครับ นิ้วเราพยายามจับ ช้าช้าช้า โอเค เนี่ยโอเค นี่คือตอนไม่ต้องกลัวว่าตอนเยอะไม่แข็งแรงแต่อย่าตอนเยอะมากนะครับ